Alright สวัสดีครับทุกท่านกับผมปรเมศจันทร์ศรียินดีต้อนรับกลับเข้าสู่ Senran Kagura New Link นะฮะ วันนี้เรากลับมาอยู่กันกับช่วงอีเวนต์ใหม่นะฮะที่ชื่อว่า เอาจริงๆผมไม่แน่ใจในส่วนของชื่อ <laughs> แล้วก็เรื่องของอีเวนต์ด้วยนะฮะ มันเป็นช่วง 81 หรือว่า 81 ในทางญี่ปุ่นนะฮะ ซึ่งมันเป็นกิมมิคในซีรีส์เซนรันมาสักพักแล้วล่ะ แต่ว่าผมไม่เข้าใจเลยไม่แน่ใจว่ามันมีที่มาที่ไปยังไงนะ แต่ว่าเอาเป็นว่า set aside แล้วกัน หรือใครทราบก็คอมเมนต์แจ้งกันได้นะครับ เรามีตัวละครที่มีการ์ดใหม่ LR นะครับ 2 ตัวด้วยกันมีฟูบุกิกับอาจารย์รินนะฮะ ซึ่ง ทั้ง 2 คนเนี่ยก็ค่อนข้างจะมีเอฟเฟกต์ที่ powerful นะฮะ หลักๆแล้วนอกเหนือไปจากนั้นก็คือเรื่องของ artwork แล้วก็เรื่องของ skin ด้วยนะครับ ที่ค่อนข้างจะสวยมากเลยนะฮะ ก็ผมเองก็ค่อนข้างสนใจนะฮะ หลักๆแล้วข้างตู้ก็มีคุณพี่นะฮะ แล้วก็มี เด็กโข่งปี 3 มี ผมไม่อยากใช้คำว่ายายแก่ แต่ก็ระดับคุณป้าละกันนะฮะ <laughs> ก็หลักๆแล้วข้างตู้ไม่ค่อยน่าสนใจสักเท่าไหร่นะครับ แต่ว่าเป็นตัวละครที่ คิดว่าน่าจะเอาไปลง World Boss ไหวอยู่นะครับ แต่ก็ ชุดสวยทั้งนั้นนะ หลักๆแล้วหน้าข้างตู้พวกนี้นะครับ มีชุดที่ ค่อนข้างโอเคและ unique ทั้งนั้นเลย ผมมีอยู่ค่อนข้างจะหลายเหรียญแหละ แต่ว่าวันนี้เราจะเปิดสักประมาณ 450 แล้วกันนะครับ เพราะว่า เดี๋ยวมันจะใกล้ช่วงครบรอบ 5 ปีแล้วด้วยนะครับ ผมอยากจะ มีเงิน Oh my god look at that look at that holy shit holy moly เอ๊ะผมลืมไปเลยว่าผมอัด เสียงเกมไปด้วยวะ ไม่ทันละ ถ้าผมไม่ได้อัดเสียงเกมนี้ก็น่าจะแย่เลยนะ ช่างมันเถอะ โอ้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  my god หน้าตู้นะครับ
それが私の
อย่างน้อย
忍びとしての名だ。
หน้าตู้ออกมา1ตัวแล้วอาจารย์ลินนะฮะ แต่ผมก็อยากได้ฟูบุกิแฮะ เอาเป็นว่าเรายังอยู่ใน budget นะฮะ แล้วก็ ไปกันสักนิด โอ้ อ๋ออันนี้เป็นตัวสุดท้ายนะ
リン、
<laughs> ก็ยังเป็นอาจารย์ลินอยู่ดี
それが私の
<laughs> ก็แน่นอนนะครับ
忍びとしての名だ。
เหมือนกับ อีเวนต์ถัดๆมานะครับ เป็นตู้ประจำอีเวนต์ก็จะมี 10 แถม 1 นะฮะ ก็คือทุกๆ 10 roll จะมี แถม 10 roll ฟรี 1 ครั้ง แล้วก็ ทุกๆ 10 roll เนี่ยจะมี SSR อย่างน้อย 1 ใบนะฮะ ในใบที่ 10 นั่นเอง ไม่สิ ผมต้องใช้คำว่าทุกๆ30 โลฟรี 10 โลนะครับ แล้วก็ทุกๆ10 โลมี SSR การันตีอย่างน้อย1ใบ ขออภัยนะครับ ขออภัย ตู้นี้น่าจะฝืดแล้วนะฮะ ผมข้ามเลยแล้วกัน ใช่จริงๆด้วยนะ โอ้โห drop มาอีกแล้ว มันเป็นตัว lead ทีมโรงเรียนที่ผมมีเยอะมากๆเลยนะ แบบว่าตันไปแล้วอะ เฮ้ย คือ โอ้ เราจะจบอยู่แค่ 40 โลไหมนะ ให้ตายเถอะ เฮ้ย ผมไม่ได้ดวงดีอย่างนี้มานานมากแล้วเนี่ย ถ้ามัน save เงินในกระเป๋าผมได้เยอะๆขนาดนี้จะดีมากเลยครับ เพราะว่าผมต้องการที่จะ ตุนเอาไปถล่มทลายอีกทีเดียวตอนช่วงครบรอบ 6 ปีนะฮะ เอ้ย 5 ปี ตัวหน้ากากบู้โผล่ขึ้นมาก่อนแฮะ ตัวนี้ผมน่าจะตันแล้วเหมือนกัน ก็คงจะขายนะฮะ โอ้ย
それが私の
ผมลุ้นแทบตาย
忍びとしての
นึกว่าจะเป็นฟูบุกิ
私の出番ね。
นี่ตัวสุดท้าย ส่วนใหญ่น่าจะ มีครบไปหมดแล้วนะฮะสำหรับผม เอ๊ะ ผมไม่รู้ว่าผมยังอีก10โลไหวหรือเปล่านะครับ เพราะว่า ตัวละครผมน่าจะตันเต็มกระเป๋าแล้วนะ ตัวนี้ก็ฝืดไปนะฮะ ก็วืดไป อุตส่าห์ดีใจ ตู้ลุง2รอบติด ตัวนี้ก็เป็นอีกตัวที่ผมได้ซ้ำเยอะมากๆนะ มันเป็น แบบไม่รู้ดิ ผมรู้สึกว่าหลังๆนี้มัน เหมือนมันล็อกไว้แล้วว่าตัวไหน แจกมาเพื่อให้ขายแท้ๆอ่ะแบบ มันไม่มีไปโผล่ตัวอื่นบ้างเลยที่แบบ ผมก็ยังคง ไปปลดมันไม่ตันนะฮะ คิดว่าน่าจะทั้งหมดนี้นะฮะ ผมเคยมีเผลอขาย ใบ SSR ที่มันเป็น Limited ใบนี้ไปด้วยนะ แต่รู้สึกว่าเกมมันยังจะ คงเอากลับเข้ามาใน ID ให้ได้ด้วยวิธีใดวิธีหนึ่งนะครับ ผมก็ไม่แน่ใจเพราะอะไรเหมือนกัน ผมเผลอขายไปรอบนึงแล้วผมจำได้อยู่ โอเค ผลประกอบการก็ถือว่าไม่เลวนะครับ เมื่อกี้นี้เปิดไป 40 รอบ เราได้หน้าตู้ที่ซ้ำกัน 2 ใบ
何を買われるのでしょうか。
แล้วก็ มี SSR ที่ไม่ได้เป็นการันตีผมมาอีกใบหนึ่งนะฮะ โอเค อันนี้รอบที่ 50 นะฮะ ก็เป็นเริ่ม ดวงผมเริ่มจะหมดแล้วนะฮะ Skip ไปเลยแล้วกันนะจังหวะนี้ โอ้ก็มี SSR โผล่มาใบหนึ่งด้วยนะครับ ก็รู้สึกว่าใบนี้ผมก็ยังจะ ปลดไม่หมดนะฮะแต่ว่า ยายซาดิสนี่ปลดหมดแล้วนะฮะแน่นอน ออกมาบ่อยเหลือเกิน ก็ยังมีชุดว่ายน้ำบางนักเรียนบางคนบางโรงเรียนที่ผมยังมีไม่ครบนะ ยังปลดมาไม่ครบ โอ้อันนี้ใบแรกก็ ว้าว
私の正義
ถามจริง
お見せいたしましょう。
<gasps> โอ้ ผมอยากได้มานานแล้วเนี่ยแหละ มึงควรจะให้ lead โรงเรียนอื่นมาบ้างนะครับ กับ lead โรงเรียนยูมิ อันนี้ผมก็ยังไม่ตันนะ เป็น SSR ใบแรกที่ผมรี ID หา ตั้งแต่เริ่มเกมเลยนะ คือผมอยากได้มากๆเลยนะ เป็นตัวละครยูมิเป็นตัวไหนก็ได้นะ ตอนนั้นที่เกมเปิด แต่ว่าเนี่ย นี่เป็น lead โรงเรียนที่ผมยังไม่ตันอีกคนหนึ่งนะฮะ Oh my god ร้อยวันพันปีไม่เคย drop นะฮะ ในสุดก็ drop มาแล้ว โอ้โห แล้วยูมิมาอีกตัวด้วย <laughs> อันนี้เป็นช่วง The Angel นะฮะ อ๋อ ก็เป็นตัวการันตีนี่หว่า โอเค แล้วไปนะฮะ เฮ้ย ผม happy ละ ผม happy มากเลย อ้าว มาให้ลุ้นอีกรอบครับ มาให้ลุ้นอีกรอบ Holy shit มันต้องมาแล้วล่ะ ฟูบุกิ ฟูบุกิจัง เมื่อกี้ SR ใช่ไหมเออ SR นี่หว่า ขอบมันดูลุ้งๆ ผมเลยตกใจ โอ้
お兄ちゃんの力になるわ。
ข้างตู้นะฮะ เอ๊ะ ผมไม่แน่ใจว่าผมมีหรือยังนะ แต่บอกเลยว่าเมื่อกี้นี้ที่ยูมิ lead โรงเรียน drop ผมดีใจมากเลยนะ ดีใจประหนึ่ง <laughs> ประหนึ่งได้ตัวหน้าตู้นะ เออ ผมรู้สึกว่า happy กับการ
私がいれば
มาไล่เปิดรอบนี้มากแล้วนะ
負けることなんてありません。
เออ ก็โอเคนะครับ รอบนี้เป็น 10 ที่ได้ SSR 3 ใบนะครับ ก็มีการันตีใบหนึ่งแหละ แต่ก็ มีออกมา 2 ใบนะครับ ใช่ใบนี้ผมมีมาแล้วนะ โอเค ไม่เป็นไรนะ โอเค อีก 10 ฟรีนะฮะ เป็นรอบที่ 80 รอบนี้วืดอยู่แล้วนะ ปล่อยโตไปนะฮะ ไม่มีอะไร โอ้เสียดายยังแหละ ตู้รุ้งมา 3 รอบนะ เสียดาย อันนี้ก็เป็นกี่เผาที่ผมน่าจะ ปลดตันแล้วเช่นเดียวกันนะฮะ โอ้ my god ซ้ำกัน รัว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  Holy shit SR 3ใบติดแหละ ให้ตายเถอะ เออ โอเค ก็ผมว่าโอเคอยู่นะครับสำหรับการเปิด ไป300นะแล้วก็300เพชรเนี่ยนะครับ80รอบผมว่าถือว่าได้ ตัวละครที่อย่างน้อยคือมีหน้าตู้มา1ตัวแล้วก็ พอจะไปทำ damage กับ World Boss ได้แล้วนะครับอีกอย่างมันไม่ใช่ตัวดูโอนะเพราะฉะนั้น อาจจะไม่ต้องไปซีเรียสว่า จะต้องมี2ตัวเพื่อที่จะดึง damage แบบขั้นสุดยอดออกมาให้ได้นะครับแต่ก็ นั่นแหละด้วยความที่มันเป็นตัว LR นะครับเพราะฉะนั้น จริงๆก็ควรจะมีก็ควรจะหามาให้ได้นะครับเพราะว่ามันถึงมันจะไม่ใช่ limited ก็ตามแต่ว่า มันเป็นตัวละครที่ ไม่ได้มาให้เปิดบ่อยๆนะ โอเคขอปลดเลยนะฮะเนี่ยคือยูมิผม เล่นมาตั้งแต่เกมเปิดอะ <laughs> ยังไม่ตันอะคือเป็น ลีดโรงเรียนที่ยังไม่ตันอะ แต่ใกล้มากๆแล้วนะครับ ตรงกันข้ามกับคนที่ผมไม่ได้อวยนะผมไม่ได้ตามนะแต่เนี่ยนะฮะ ลีดตันทะลุโลกไปแล้วนะฮะ <laughs> โอเคไหนๆก็ไหนๆแล้วนะเรามา ปลดล็อก LR ให้ดูกันด้วยนะครับปลดล็อกชุดอะไรด้วยนะกับอาจารย์ริน อยู่ในว่านี่นะแว่นดำ ตลกตลกมาเลยนะแต่ว่า เดี๋ยวพอเปลี่ยนร่างอะเดี๋ยวพอเฮนชินแล้วเดี๋ยวชุดเปลี่ยนนะไม่ตลกแล้วจะกลายเป็นเซ็กซี่แทนนะ
教えることで得られる強さはある。
ผมไม่แน่ใจว่าหลายๆคนมีสูตรการอัพเลเวลตัวละครยังไงนะฮะแต่ว่าผม เพื่อป้องกันที่ มันมีโอกาสที่จะโบนัสติดขึ้นมานะผมเลย
教えることで得られる強さはある。
ทำการ ให้2จังหวะด้วยกันนะครับก็คือเกือบเต็มแล้วก็ให้จนเต็มนะฮะ อันนี้ก็เฮนชินชุดเดิมไปก่อนนะฮะแค่เลื่อนระดับ
教師として学生たちの鏡となる。
แว่นมันหนามากเลยนะแต่ใน artwork เนี่ยแว่นมัน ยังมองเห็นแววตาอยู่นะฮะ <laughs> ก็ คนละ feel กันเลยนะครับ ก็ในจังหวะนี้ผมขออนุญาต พูดนอกเรื่องกันสักนิดนึงด้วยแล้วกันนะครับกับ ค่ายเกม Honey Palace ก็ ตอนนี้กำลังจะออกเกมมือถือใหม่แล้วด้วยนะครับก็มาแนวเดียวกันกับ
教えることで得られる強さはある。
New Link เลยนะฮะก็มีเรื่องของ การเปิดการ์ดการ ฝึกตัวละครการ มีกิมมิคการเล่นกันภายในเกม ออกจะเซ็กซี่น่ารักก็ คล้ายกันอยู่นะครับก็ใครสนใจก็ ผมคิดว่าหาไม่ยากนะครับก็แวะเวียนไปชมกันใน
教えることで得られる強さはある。
community ของ Senran Kagura New Link ของประเทศไทยก็ได้นะครับก็ มีพูดถึงกันเล็กๆน้อยๆบ้างนะแต่หลักๆแล้วตอนนี้ก็คือทุกคน pre-register ไปแล้วก็รอเกมเปิดกันนะฮะ อ่ะโอเคอันนี้ เฮนชินเปลี่ยนการ์ดนะฮะแล้วก็เปลี่ยน costume ด้วย ก็อันนี้เป็นชุด
教師として
ระดับแรกอยู่นะฮะ
学生たちの鏡とならなくてはな。
นี่นะฮะเป็น Happy 81 Days นะฮะ81 Day เฉยๆได้นะไม่ใช่ 81 Days ผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับว่ามันเป็นอีเวนต์อะไรกันแน่นะครับใครที่ มีความรู้มีข้อมูลก็มาแชร์กันได้นะฮะ ก็ต้องอัพนี้ก่อนนะฮะ
教えることで得られる強さもある。
ให้ตัน ผมไม่ได้โบนัสเลยเนี่ยผมจะต้องมา ให้อัพพลัง 2รอบตลอดเลย
教えることで得られる強さもある。
แย่จัง โอเคแล้วอันนี้ก็เปลี่ยนการ์ด แล้วก็ระดับด้วยนะครับจาก UR เป็น LR นะฮะ นี่นะฮะ
教師として
ก็จะมีกิฟต์ติดผมใหม่ด้วยนะครับแล้วก็มีชุดใหม่ด้วยนะฮะ
学生たちの鏡とならなくてはな。
ก็เรื่องอัพเลเวลไว้ก่อนแล้วกันนะฮะเดี๋ยวเราไปดูเรื่องของชุดกันก่อน อาจารย์ลินอยู่ไหนวะ ผมข้ามไปยังวะยังไม่ข้าม โอเค
私か？
หาชุดก่อนหาชุดก่อนหาชุดก่อน ชุดอยู่นี่ฮึบอันนี้ก็เป็นชุด
私、なかなかセンスがあるじゃないか。
ที่ปลดก่อนหน้านี้นะครับเป็นเหมือนกับเวทเทรส ริมหาดนะฮะมีเลข81อยู่ตรงเอวด้วยนะ
私もまだまだいけるな。
โอเคผมขอปลดปลีกออกก่อนแล้วกันแต่ว่าเรามีเครื่องประดับใหม่ด้วยนะรู้สึกจะเป็นอันนี้ ผมใส่ไม่ได้ซะอย่างนั้นเพราะว่าน่าจะ ถือของเต็มอยู่วะ ไม่สิ ควรจะใส่ได้นะ น่าจะถือของเต็มอยู่ครับผมปลดที่เอ้ย
おお、意外と悪くないな。
ปลดที่คาบอยู่ก่อน ฮึบ แล้วก็ใส่ฮึบ
なかなかセンスがあるじゃないか。
แล้วก็เอาปีกออกหน่อย ปีกฮึบ ทรงผมไม่ทรงผมใหม่ด้วยนี่หว่าโอ้ย
おお、
shit
意外と悪くないな。
ว้าว ว้าววี่นะฮะ ทรงผมใหม่ด้วย ผมไม่แน่ใจว่าแว่นนี้หยิบมาถูกหรือเปล่านะครับแต่เหมือนเขาจะมีแว่นอีกอันหนึ่งด้วยนะที่มันจะทรงกลมมากกว่านี้นะฮะ ส่วนเสื้อผ้าผมว่าสวยเอาเรื่องนะครับก็เป็นสีแบบ deep blue นะฮะแล้วก็มีลายเหมือนกับ ลายลูกไม้เล็กน้อยเป็นผีเสื้อนะแล้วก็มี มุงมิงออกมาอีกหน่อยด้วยนะฮะ ส่วนพีช2ด้านล่างนี่ก็เอโร่มากเลยนะครับ รู้สึกไม่รู้จะบางไปไหนนะฮะ แต่ว่าส่วนบนนี่ผมว่าสวยมากเลยนะฮะ ออกเป็นแนวเหมือนบราก็ได้นะ แต่ว่าหลังๆเนี่ยผมรู้สึกว่ามันมี feel แบบนี้อยู่แล้วนะครับ ก็คือเหมือนมันเป็นกึ่งบาร์ด้วย แล้วก็เป็น เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ เป็นเหมือนเป็นว่ายน้ำด้วยนะ ซึ่งผมก็ไม่รู้ว่า มันจะมาแนวไหนกันแน่นะ แต่ว่า
やめろ。
พอมาเป็นอย่างนี้ก็เป็นเหมือนเป็นการ
冷たいじゃないか。
mix and match ดีเหมือนกันนะครับ แล้วก็อันนี้ก็เป็นฟีเจอร์ใหม่ที่เพิ่มเข้ามานะ เรื่องของการ
後でクリーニング代を請求させてもらうからな。
เล่น เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ ฉีดน้ำใส่นะครับ ก็ มันเป็นมาตั้งแต่ PBS แล้วนะครับ
いたずらか？
แต่ว่าผมก็ไม่รู้
どうやら説教が必要なようだな。
คิดว่ามันไม่น่ามีอะไรมากเท่าไหร่นะครับ มันก็มี reaction เดียวด้วยนะฮะ
いたずらか？どうやら説教が必要なようだな。
แต่ผมมีความรู้สึกว่าถ้ามันเป็นชุดขาวที่เขาแจกมาฟรี มันก็จะเป็น เหมือนกับ feel เหมือนกับเสื้อผ้าเปียกด้วยนะครับ อารมณ์ประมาณแบบนั้นนะ อ่ะ ทีนี้เราไปดู2D motion กันบ้างนะครับ ก็เป็น สิ่งที่ปลดออกมาได้ทันทีนะฮะถ้าเป็นตัวละครที่ Original เป็น LR อยู่แล้วนะครับ แต่ว่าถ้าใครที่อยากปลดตัวอื่นที่มันไม่ใช่ LR เนี่ยก็ จะต้องใช้การ์ดปลดนะฮะ ก็อันนี้นะครับเป็น เอ๊ทำไมข้างหลังเป็น 1081 ก็ไม่รู้นะ ผมไม่แน่ใจเหมือนกันเพราะอะไร
待て、これは何の真似だ。待て、これは何の真似だ。待て、これは何の真似だ。うん。私もまだまだいけると思わないか？
พอแตะจุดอื่นที่มันทะลึ่งทะลึ่งก็
待て。
ดันเปลี่ยนบทพูดนะฮะแหมอาจารย์
私もまだまだいけると思わないか？お前、
นะฮะก็จะมีประมาณนี้นะครับก็มี reaction ที่หน้าแล้วก็มีตรงหน้าอกนะฮะ
覚悟はできているんだろうな。こういった格好はめったにしないから、なんだか不思議な感覚だな。
ก็ไม่ได้มี เยอะแยะเวอร์วังอะไรขนาดนั้นนะครับ แต่ก็
私もまだまだいけると思わない。
นั่นแหละนะครับก็จริงๆก็อยากปลดมาให้ได้อีกตัวด้วยเหมือนกันนะ แต่ผมรู้สึกว่าเราอยู่ที่ 300 แล้วกันนะ เพราะว่าเราได้ตู้ลุงมารัวแล้วนะครับ ผมรู้สึกว่าดวงผมน่าจะหมดแล้ว ก็ถ้าเปิดก็คงจะไปแอบเปิดอีกทีวันหลังนะฮะ แต่ก็คงจะดองทั้งหมดนี้ไปเปิดตอนครบรอบ 5 ปีนั่นแหละนะครับ ก็เอาเป็นว่ายังไงวันนี้ขอบคุณทุกท่านที่ตามรับชมนะครับผมเดี๋ยวยังไงเราเจอกันในวิดีโอถัดไปนะครับขอบคุณมากๆครับ สวัสดีครับ